เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Snowbreak Containment Zone ครับวันนี้คลิปนี้สั้นๆง่ายๆนะครับก็คือมีตัวอย่างใหม่เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์ใหม่ที่จะเข้ามาอีกไม่กี่วันนี้นะครับอีเวนต์ล่าสุดที่เราเล่นกันตอนตรุษจีนเนี่ยใกล้จะจบลงแล้วนะครับแล้วอีเวนต์ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีตัวอย่างโผล่มานะครับผมใน YouTube นะครับช่อง snowbreak containment zone นะครับช่อง Official ของเขานะครับผม นี่ครับตัวนี้เลยนะครับผม Some Blossom นะครับ Blossom in Ruins นะครับผม
分析员，
มียานอวกาศ
实验区中心位置能量异常。
มียานยิงได้
恩雅姐在那儿，
มีโด
情况不对劲，
รนดีกว่า
必须把分析员带到安全的地方。分析员，我在找你们。
อะไรน่ะ โดนดูดขึ้นไป Snowbreak Containment Zone
亲爱的，你回来了。
เฮ้ยเหมือนดูดออกไป
最近好像又变大了。
มีหมอก
量这里，
แห่งศีลธรรม วัดขนาดครับ
都是分析员的功劳。
ตัวเราวัดขนาดน้องทำไมครับ โอ้โหดูท่าวัด โดนแน่นอน
回来都还没休息，
ข้างหลังเหมือนจะเป็นฉากธรรมดาตอนแรกผมนึกว่าไปอยู่นอกโลกจริงๆหรืออยู่นอกโลกจริงๆหรือเปล่าไม่รู้
亲爱的，有个好消息，你听听。
อ๋อมีข่าวดี มาบอกเราครับน้อง
刚刚，
ฝันเหรอฮะหรือว่านึกถึงอดีต
分析员，你安全就好。
แต่มีเราอยู่ข้างๆ ถึงกับกอดเลย
接下来交给姐姐吧。
เหมือนจะใช้เป็นลูกซองนะครับผม ถ้าคล้ายๆเฟนนี่อยู่เหมือนกันนะครับ
这里是
แบบว่ายิงแล้วก็กระจาย
分析员。
เหมือนน้องจะอยู่ในโลกของน้องค่อนข้างที่จะ
就算你救了那个男人，但你自己
มีโลกส่วนตัวสูงหรือเปล่าหรืออยู่ใน
已经彻底困在了这里。
ดินแดนไหนหรืออยู่มิติไหนไม่ทราบได้
我相信分析员，他一定会来。
นี่พระเอกเรา ยอดมนุษย์แล้วตอนนี้พระเอกเรา โอ้โห เท่ อย่างเท่
分析员
ตามไปช่วยน้องครับ
是帅气的哥哥大人登场方式。
ไม่รู้ว่าน้องหลุดไปมิติไหนนะครับหรือว่าอยู่ใน ความทรงจำหรือว่าในมิติหรือในความคิดหรือยังไงนะฮะ อันนี้มอนใหม่ชัวร์นะบอสใหม่นะครับ
大名鼎鼎的世界树分析员，我会尽力逃走。
น้องใช้ปืนลูกซองจริงด้วยนะครับ มีเกต จำนวนกระสุนก็เยอะใช้ได้
对付你还不需要分析员。
8 นัดได้ไหมตะกี้นี้แวบๆอันนี้ อันติแน่นอน โอ้โห
正是有分析员在我身边，
เตะลูกบอลเสย ระเบิดพลัง
我的温柔
โอ้โห
才会充满力量。
จ่อยิงแบบใกล้ๆ จัดไป
爱你。
I love you
忏悔吧，
นี่
是谁让分析员一晚没睡？
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
我昨晚在练习
แล้วทำไมทั้ง3คนนี้โดนอะไรครับ
杂技。
มีมอบแครอทให้น้องกระต่าย
我会乖乖记住。
นะ
啊，
นี่ดอกแครอทด้วยโอ้โหหางโอ้เดี๋ยว
漏了，我怜喜欢的分析员称好像听说是龙舌兰啊，
อะไร แวบๆ
我可是在排练和分析员的异域爱情动作片。
อ่ะ
<laughs> 分析员，
อ๋อเล่าเหตุการณ์ของแต่ละคนว่าไปทำผิดอะไรมากับพระเอก
我们月下起舞，
ไม่น่าจะทำผิดน่าจะทำอะไรสักอย่างที่บอกไม่ได้
气息交融，交。
อะไรอ่ะ ฟินเชียว เอาแม่ชีครับ
那是福提亚老师。
อีกท่านหนึ่งเลยครับ
Bingo！昨夜亲手为了分析员我做的爱心蛋糕。
ไปทำอะไรมา อ๋อเป็นชุดใหม่ของน้องๆหมดเลยนะ
分析员，
คุณแม่ชีเองครับ
姐姐喂你吃。
นี่ ขนมหวานแสนอร่อย บ้าเฮ้ย Blossom in Ruin นะครับ ประมาณอีกไม่กี่วันก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับผม New Operation
我会守护好你，也会保护好自己。
นะครับผมเป็นน้องเอ็นย่านะครับ
想要撒娇的话，随时都可以哦。
แบบฉบับใช้ปืนลูกซองนะครับผมไม่รู้ความสามารถนะครับ
我会保密的。有你在的现实，
Tempest เอ็นย่า Tempest นะครับ
才是我的归宿。
Name Code ของเธอ
举枪，战斗，
ใช้ช็อตกันนะครับ
成为谁的敌人，只要在你身边，我不会畏惧这些。
โอ้โห อันนี้ skin ใหม่นะครับของน้องแล้วก็
换了一件有点新鲜感的衣服，
skin ของปืนน้องด้วยนะครับ
分析员觉得惊喜吗？
น้องมาในธีมชุดแม่ชี
我有一些自私的念头。
นะฮะ สำหรับผู้ที่
分析员，你愿意倾听我的忏悔吗？
อยากจะซื้อชุดให้น้องนะครับ
我的道标与信仰，
ส่วนปืนก็ลวดลายนะครับ
只会是你
คล้ายๆกับ
赐予我不断前进的力量。
เขาเรียกว่าอะไรนะไม้กางเขนใช่ไหม
分析员看到了吧？
มีรูปบวก อันนี้ชุดกระต่ายน้อยนะครับโอ้
雪白的尾巴。今天
น่ารักเชียวนะครับ
我要完全独占分析
ชุดนี้มีประเด็นแน่นอนนะครับ
这么自私的女孩子，
หันหลังมาขนาดนี้นะฮะ
分析员不打算惩罚一下吗？
น่ารักมากชุด มีเมฆหมอกคอยบัง อันนี้ skin ของปืนนะครับผม
会伪装自己的才是优秀的猎手。听说这舞蹈能为祈求生育之神的祝福。
อันนี้ก็อีกหนึ่งคนที่ได้ชุด skin ใหม่นะครับ
分析员，我们来验证一下这个说法吧。
ใครอยากได้ชุดไหนให้น้องคนไหนนี่ เตรียมงบไว้ดีๆนะครับ
只有未武装斗士才有价值。龙舌兰回旋舞动，
โอ้โหปืนครับ
敌人瞬间溃败。
มาในสไตล์ของ
分析员觉得
อียิปต์โบราณ
这一幕怎么样？分析员今天就好好欣赏福提亚老师的超可爱表现吧。
นะฮะ อันนี้ฟีเทียโทโบนะครับได้เป็นชุด
嘿嘿，
ขนมหวานนะครับ
福提亚老师果然很帅吧？
สีหวานแหววน่ารัก เอ้ยยะ
战斗的
คุณลิฟนะครับมีชุดใหม่ด้วยนะครับชุดขาด
有一个就够。三
เอ๊ะ ไปทำอะไรมา
是星期三的三。
ทำไมชุดขาด ว้าวว้าวแหว่งแหว่ง
加油啊！
也。
ไม่ทราบได้ครับ แต่ถ้าถูกใจเตรียมงบไว้ให้ดีๆครับ อันนี้โลจิสติกนะครับ ผู้ช่วยนะครับของคุณเอ็นย่าแน่นอนนะครับ ที่จะเข้ามาใหม่ 3 ท่านนะครับ แต่ละท่านก็ มีทั้งไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับ และอีเวนต์ใหม่นะครับ อ๋อเป็นมินิเกมนะครับ เหมือนจะจับคู่แล้วก็ อะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะต้องลองไปศึกษาดูอีกที เพื่อเอาแต้มเอาคะแนนแล้วก็แลกของรางวัล โอ้น้องฟีเทียเรานะครับ มี ทางให้เล่นแล้วนะครับ ทางไอตัวรถของเล่น อันนี้ก็เป็นมินิเกมยิงปืน ยิงลูกบอลยิงกล่องเก็บแต้มอะไรอย่างนี้นะครับ ทั่วไป มีอะไรอีกไหมเอ่ย อันนี้เป็นตกใจผมนึกว่า อะไรสักอย่างตะกี้นี้แวบๆ ความสามารถครับเลือกความสามารถขุดเหมืองเก็บแร่เอามาเพิ่มสมรรถนะ แล้วก็ลุยดันลุยบอสนะฮะ อัดรวมๆยับยับ เอาไป เต็มที่ อ๋ออันนี้อันติน้องหรือว่า skill ธรรมดาเนี่ยพายุหมุน เป็นกิจกรรมนะครับ อัพความสามารถปลดความสามารถแล้วก็เอาไปลุยในด่านต่อนะครับ ก็จะรวมอยู่ในกิจกรรมนะฮะ Hero Games นะครับอันนี้ เล่นกับเพื่อนๆ Author New Content นะครับก็มีคอนเทนต์เข้ามาใหม่ คอนเทนต์แค่หูนะครับ สุดเสียวทำไมเราหันไปทางด้านนั้นน่ะคือ <laughs> เดี๋ยวอันนี้คอนเทนต์หายใจไม่ออกใช่ไหม <laughs> เหมือนติดอะไรบางอย่างแวบๆตะกี้นี้แวบๆมองไม่เห็นนะครับโซน16นะครับ New Match พื้นที่ใหม่นะครับ เหมือนจะอยู่อีกมิติหนึ่งนะ แล้วมิตินี้เนี่ยมันรวมหลายๆที่มารวมด้วยกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเห็นมีแบบ ทะเลทราย มีพื้นที่สีเขียวมีน้ำมีตัวประหลาดมีอะไรไม่รู้ อยู่ในห้วงมิติอันนี้เป็นบอสใหม่แน่นอนครับ New Boss อะไรเนี่ยบอสเวนบัตอะไรสักอย่าง โอเคครับ 3.6 หรือเปล่าใช่ไหม 3-6 โอเคจบแล้วนะครับเอาละครับผมก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าน้องคนไหนจะได้ skin กันบ้างนะครับเริ่มต้นจากตัวละครใหม่ที่จะเข้ามานะครับเป็น คุณเอ็นย่านะครับถ้าเกิดว่าตามทั่วไปแล้วนะครับคุณเอ็นย่าที่ท่านผู้ชมหรือว่าผู้เล่นคนใหม่เนี่ยอาจจะได้กันเบื้องต้นน่าจะเป็นคนนี้ครับเอ็นย่านะครับ codename พี่สาวคุณพี่สาวคุณพี่สาวนะครับก็เป็นตัวละคร4ดาวนะฮะที่ท่านผู้ชมก็จะน่าจะมีโอกาสเปิดเจอง่ายที่สุดแล้วก็ได้มาใครที่เล่นมานานหน่อยโชคดีหน่อยก็จะมีเอ็นย่าอีก1คนนะครับได้มาฟรีจากกิจกรรมผมจำไม่ได้ละกิจกรรมนานแล้วล่ะนะครับก็คือเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมเหมือนล่าสุดเราแจกฟรีเป็นใครนะเป็นน้องเหยาใช่ไหมนะฮะใช่ครับน้องเอ็นย่าก่อนหน้านี้แจกฟรีนะครับ codename อะไรเนี่ยเอ็กซ์เวีย อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับน้องก็ยังใช้ปืนพกอยู่นะครับล่าสุดกิจกรรมที่จะเข้ามาใช้เป็นปืนลูกซองแล้วนะครับนี่คือคนแรกนะครับที่ได้ร่างใหม่ได้ codename ใหม่ชุดใหม่แล้วก็ ปืนใหม่ด้วยเปลี่ยนปืนนะครับเป็นปืนลูกซองต่อมานะครับคนต่อมาที่จะได้ชุดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดี๋ยวขอดูหน่อยนะนี่คนนี้เลยนะครับผมแมเรียนนะครับแมเรียน codename ลิปไทนะครับก็นะผมจำไม่ได้ว่าน้องเนี่ยแจกฟรีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนนี้วันนี้นะครับอีก5วันหรืออีก5วัน ไม่จะบอกว่าเหลืออีก5วันได้ไหม ต้องไปดู Resonance ครับตอนนี้น้องมีให้เปิดอยู่นะครับนี่ครับแมเรียลครับ ลิปไทนะครับก็เหลืออีก5วันจริงด้วยนะครับ ใครที่มีคิ้วพออะไรพอก็สามารถเปิดได้นะครับ ถ้าคิดว่าพอนะครับซึ่งผมตอนนี้เหลืออยู่ตั๋วเหลืออยู่14นะครับ ใช่ไหม ผมขอดูก่อนเช็คดูก่อน ตั๋วเหลืออยู่14จริงด้วยนะครับตั๋วดำนะครับ ตั๋วขาวอะตั๋วขาวเรามีตั้ง76 ไม่ได้เปิดเลยนะครับตั๋วดำเรามีอยู่14ตายแล้ว ไม่แน่ใจว่าผมจะเปิดน้องได้หรือเปล่านะครับเรามีค้างอยู่ในสต็อก4นะฮะ Resonance แล้ว4นะครับก็โชคดีนะมันจะทบ Resonance ไปเรื่อยๆนะครับต้องการอีกประมาณ90ถึงจะการันตีครับถ้าเกิดผมจะเปิดน้องเอ็นย่านะครับผมร่างใหม่นะ template หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ skin น้องกระต่ายนะครับที่ดูตัวอย่างไปนะครับผมแล้วไม่มีตัวละครใช้ครับก็แล้วถ้าเกิดว่ามีเพชรพอมีตั๋วพอแล้วไม่ได้อยากได้น้องเอ็นย่าก็อาจจะมาเปิด น้องแมเรียนนะครับผม ลิปไทก็ได้นะครับน้องใช้ปืนลูกซองเหมือนกันไปดูความสามารถน้องกันหน่อยไหมเพื่ออาจจะเฮ้ยแล้วดีไหมอ่ะ แต่ก่อนไปดูเดี๋ยวเรามาดูตัวละครต่อไปกันก่อนที่ได้นะครับชุดใหม่นะครับก็คือน้องฟีเทียนะครับผม codename หรือว่าร่างเทอร์โบนะครับก็จะได้ชุดใหม่แล้วเป็นชุด ขนมหวานน่ารักฟุ้งฟิ้งนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับคือน้องวิชญานะครับซึ่งผมไม่ได้เปิดน้องนะครับไม่มีน้องอยู่ใน ID นะครับไม่สามารถเอาให้ดูได้ ว่าแต่พวกศูนย์เสบียงเรามีไหม บางทีอาจจะมีนะ อันนี้แคทย่าวิทยาเหมือนจะ มีอยู่ในตัวทดลองหรือเปล่า ทดลองใช้ น่าจะไม่มีเดี๋ยว อันนี้ไง นี่ครับน้องคนนี้ครับอ่าฮะ วิชญา อาเกรฟ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยเช่นกันนะครับผมนี่ครับ น้องวิชญานะครับได้ชุดใหม่มาเหมือนกันนะครับใครชอบชุดไหนก็เลือกชุดนั้นเลยนะครับน้องก็จะออกเซ็กซี่นิดนึงออกแบบลามกหน่อยๆนะครับอ่าฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูความสามารถของแมเรียนนะครับเพื่อ มีการแบบว่าป้ายยากันเล็กน้อยนะครับ แล้วผมจะออกมาทำไมผมเข้าไปในทดลองใช้ก็ถูกแล้ว มาที่ลิปไทนี่คือน้องนะครับสามารถมาลองในนี้ได้นะ เพื่ออาจจะไม่ถูกใจนะครับ ข้อความเนื้อหาช่างมันนะครับมาดูความสามารถกันเลยนะครับ
傷口は分析員さんに見ていただかなくては。
ยิ่งอ่านอาจจะยิ่งไม่เข้าใจครับน้องใช้เป็นปืนลูกซองนะครับปืนลูกซองครับ
終わりましたよ、パパ。
อันนี้คือปืนลูกซองน้องครับยิงก็ประมาณนี้นะครับ แล้ว skill ธรรมดา skill E ครับจะเป็นการกดฟึบ
傷口に意義を与えましょう。
เป็นการติดตั้งนะครับอุปกรณ์จะเห็นได้ว่าหน้ากระบอกปืนเรานะครับมี อุปกรณ์ติดตั้งนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นหน้ากระบอกปืนเราไหมครับมีอุปกรณ์ติดตั้งนะครับแล้วเมื่อเล็งไปที่มอนแล้วเรายิงไปครับปึ้งจะเป็นการยิงเหมือนยิง snipe แบบว่ายิงลำแสงแบบ โอ้โหแรงมากนะครับดูครับนี่เนี่ย ยิง beam อ่ะคล้ายๆยิง beam นะครับน่าจะเป็นการยิงอุปกรณ์นั่นแหละพุ่งออกไปนะครับ มอนหรือว่า enemy ที่โดนเนี่ยก็จะโดนเป็น damage แบบ Chaos นะครับ การโจมตีน้องเป็นแบบ Chaos แล้วก็ไอตัวที่ยิงออกไปเนี่ยไม่ได้ใช้กระสุนนะครับสังเกตว่ากระสุนอ่ะเดี๋ยวผมเติมเต็มก่อนปั๊บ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 เต็มแล้วนะครับกด skill ครับบรรจุนะครับอุปกรณ์เข้าไปยิง beam เข้าไปเห็นไหมฮะกระสุนไม่หายนะครับผม
傷口に意義を与えましょう。
reload รอยิง beam ปุ้ม reload รอแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ยิง beam ตุ้มเรียบร้อยนะครับเก็บ ulti สักหน่อยนึงนะครับ
痛みはさらに早くやってきます。
ulti ของน้องนะครับกดตัว Q โบะโยนกระป๋องน้ำอัดลม
深海に沈んでください。
เปล่าไม่ใช่เป็นโดรนครับแล้วก็ยิงลงมาเป็น Chaos 3นัดปังปังปังนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นว่า ด้านหน้าจอมุมซ้ายนะครับจะมี0ทับ0แล้วก็ขีดแล้วก็4อยู่นะครับเวลาเรากด E ปุ๊บ
手加減しますから。
ไอตัว 0-4หายไปแล้วก็ เป็นวงมาอยู่ตรงกลางสีม่วงเลข1แทนนะครับ แต่ เอ๊ะมัน0ต่อ4แสดงว่าเราสามารถเก็บได้สูงสุด4นี่เฮ้ยแล้วเราจะเก็บยังไงครับ วิธีการเก็บของน้องนะครับค่า stack นี้นะครับให้เปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับเป็นตัวไหนก็ได้ยิงไปเรื่อยๆครับระหว่างเรายิงเห็นไหมฮะ วงสีม่วงครับมันค่อยๆเพิ่มครับระหว่างใช้ตัวละครอื่นครับเหมือนจะเป็นการชาร์จนะครับเหมือนจะเป็นการชาร์จของน้องครับ เป็นการชาร์จอุปกรณ์นะครับชาร์จอุปกรณ์ของน้องเลยนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นเล่นไปก่อนยิงไปก่อนพอมันชาร์จเต็มแล้วนะครับถ้าเราจะใช้ความสามารถน้องนะครับ กดตัว Z นะครับตัว Z เนี่ยคือ skill สนับสนุนนะครับของแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นพอผมกดตัว C ปุ๊บ skill สนับสนุนของน้องจะเป็นปักลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดสนิวอะไร what the กด skill สนับสนุนนะครับของน้องแมเรียนนะครับผมณจังหวะเนี้ยตอนที่มี ค่า4เต็ม4เนี่ยกดปุ๊บ
ここからはお任せください。
น้องจะอยู่ในสถานะ skill E นะครับแล้วก็มีกระสุน5นัดเลยทีเดียวนะครับนัดแรกก็ได้จากตัวเองนัดที่2 3 4 5ได้จากการเปลี่ยนตัวแล้วก็สะสมนะครับสะสมไปเรื่อยๆจนครบนะครับแล้วยิ่งยิงนะครับ damage ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่แน่อัดเข้าไปครับ อัดไป อัดเข้าไปอีกอุ๊บอัดเข้าไปอีก
あなたのことを
เรียบร้อยครับ
悲しんでくれる人はいます
อันนี้คือความสามารถของน้องนะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็สามารถเปิดได้นะครับแต่ถ้าเกิด ใครไม่ชอบอาจจะลองเอามาลองดูก่อนไม่ถนัดไม่เอาไม่เปิดก็ได้หรือ เฮ้ย skin น่ารักชุดน่ารักมากเลยกระต่ายอยากได้กระต่ายอยากจะไปทำอะไรบางอย่างก็
ここは任せてくださいね。終わりましたよ。
ถ้าเกิดว่างบถึงเพชรถึงอะไรถึงก็สามารถเปิดได้ถ้าไม่ถึงอาจจะรอในอนาคตอาจจะมีมาให้แจกฟรี
私を見続けてください。
นะครับ อาจจะมีมาให้แจกฟรีนะครับโอเคครับผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะที่ติดตามรับชมนะครับใครชื่นชอบกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับเจอกันอีกทีนึงครับวันที่น้องเอ็นย่ามาเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับแต่อาจจะไม่เปิดนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ